เป็นผู้ช่วยซอซอยู่ตอนนี้ก็จัดนัดไปได้ทำหน้าที่ได้นี่คือสุดยอดอ้อมได้นองที่เป็นหลักการเรื่องวันนี้ครับต่อไปในอนาคตข้างหน้านองเป็นซอจ้อนองทำหน้าที่ได้ดีนองจะก,ก้าวไปสู้นายกอบจเป็นซอซไม่ใช่เป็นปัญหาเลยครับเราต้องทางคนรุ่นใหม่อ้อมในท่านนะที่เป็นโจน,นึ่งของทีมพลังชุมพรก็เป็นกำลังใจสวยกันนะครับ แล้วก <c> ็ได้พัฒนากันพี่รุงก็ได้รวมครับนายกโต้ได้รวมกับวาทีซอเจ้าพัฒนาตำบลจุ้งโคพัฒนาอำเภอก่าทิวไปด้วยกันรวมกรับทางผู้นำทองถีผู้นำทองทิ้งมาเป็นผู้ช่วยซอ่ซอของพมนักรับก็เดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็ผมเองเอ็นลองตีก็มีความตั้งใจชอบทางด้านการเมืองนะครับก็ตอนเป็นผู้ช่วยซอซอยู่รงวก้อนที่จะ มาเป็นผู้ช่วยซออเราก็าไปเยี่ยมไปทํางานไปลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เตียงบางรไรบางพเพราะแ่นน้องติก็มีความตั้งใจแล้วก็ชอบซอเองคิดว่าตัวเองทํางานมานานพอสมควรยากใจเด็กหลุ่นไม้นะครับล้านชายพ่อมได้มาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจช,าว,ช,า,วชาวตำบลชุมโกนะครับและจะทําหน้าที่ดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องพี่นอ้นองครับ ภายใต้ทีมพลังจุมพรณ์เราสาบเราดูถึงปัญหาของพี่น้องชาวจังหวัดจุมพร์แต่ข้อให้เราได้ทํางานกันเป็นทีมทํางานพรนตอมความต้องการของพี่น้องวันนี้พี่น้องเห็นไหมครับล้านชายพร้อมอายุยังไม่หมาแต่หัวใจยากจะทํางานเพื่อสังคมดูแลพี่น้องชาวตำบลจุมโกนะครับกอขอควาหนองตีไวในอมอกอมใจด้วยนะครับสักวันหนึ่ง เขาได้รับการเลือกตั้งได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องแล้วเดินทางไปทํางานรวมกับนายกโต้รวมกับการนพดุิทธิ์ครับโดยเฉพาะอผู้นําทองถีและผู้นาทองทิ้นที่นี่นะครับเรายู่กันกลมเกลียวนะครับเพื่อตั้งใจพัฒนาให้กับหมู่บ้านและชุมชนของพวกเราผู้มีกลุ่มพลังสติของทุกตาบลในจังหวัดจุพรและผู้นําท้องที่ท้องถิ่นที่เราจะเดินด้วยกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นขอพี่น้องมั่นใจได้เลยว่าการทํางานการพัฒนาการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นะครับพวกเราสามารถดูแลพี่น้องได้อยา่างเต็มที่วันนี้ขอญาติปเปิดตัวน้องติงที่จะลงสอจในานามทีมพลังชุมพลในพื้นที่ของอำเภอปะทิวพื้นที่ตำบลชมโก้และเชิญน้องติ๋งนยครับอ่าอ้าวผม นายอดิชชารันนีตว่าที่ผู้สมัครสมาชิก,กองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพอรอำเภอประทิวเขตสองก็อยากจะฝากพี่น้องชาวตำบลชุมโคและพื้นที่ใกล้เคียงครับขอมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒน,นาชุมพรให้ก้าวไปข้างหน้าร่วมกับทีมพลังชุมพรขอบคุณครับวันนี้นะครับก็ได้มาเปิดตัวเพื่อจะให้พวกเรา ได้รับโอกาสดีๆในการพัฒนาจังหวัดชุมพรบอกว่า